เฮ้ยเลย โอ้ มันแกะยังไงวะเนี่ย สวัสดีครับอยู่กับรีวิวสัมปะปีนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าแบรนด์เกาหลีที่ชื่อเคยังเคยังเป็นเครื่องมือไฟฟ้าระดับมืออาชีพอันดับหนึ่งของเกาหลีเลยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าที่ว่าคือไขควงกระแทกไร้สายนะครับมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ ครับเปิดออกมาก็จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับอันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้นะครับในถุงก็จะมีตัวแขวนนะครับสำหรับเอาไปห้อยกับเข็มขัดของเรานะครับเวลาใช้งานเราก็จะเอาติดไว้ตรงนี้นะครับฮ่า ก็จะมีไขควงกระแทกไร้สายนะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่หนึ่งก้อนอันนี้เป็นแบตเตอรี่สำรองครับก็เป็นสองก้อนนะครับตัวนี้จัดมาให้สองก้อนเลยสำหรับแท่นชาร์จตัวนี้โอ้ใหญ่เบ้อเร่อเลยครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะนำไปใช้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตัวเครื่องกันก่อนนะครับไปดูกันเลยครับ ไขควงกระแทกไร้สายรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น ID สิบแปด BLA ครับเป็น Brushless Motor หรือมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนั่นเองนะครับที่ได้รับการอัปเกรดโดยเทคโนโลยีเคยังโดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญนะครับทำให้มีแรงบิดสูงเพื่อประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมครับทำให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นจากความทนทานที่ดีขึ้นและทำให้มีประสิทธิภาพสูงในการผลิตส่วนการออกแบบนะครับกระทัดรัดด้ามจับตามหลักสรีรศาสตร์สำหรับมือคนเอเชียโดยเฉพาะเลยครับซึ่งได้รับการออกแบบที่ดีโอ้เคยได้รับรางวัลมาด้วยนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด โอ้สุดยอดมากเลยโดยสถาบันส่งเสริมการออกแบบแห่งเกาหลีเลยมีชุดเกียร์ที่ทนทานมีระบบ เอ เอส ซี หรือ Auto Stop Control เป็นระบบป้องกันการหลุดของสกรูเมื่อทำงานหนักเกินไปหรือป้องกันหัวน็อตหลุดหรือขาดนั่นเองมีโหมดเจาะช่วยให้สามารถควบคุมได้อย่างแม่นยำระบบการเจาะกระแทก บี แอล ดี ซี ประสิทธิภาพสูงนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบ โวลต์เหมาะกับทุกสภาพการใช้งานต่างๆความเร็วรอบเครื่องเปล่ารอบต่ำ ศูนย์ถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีระดับกลาง ศูนย์ถึงสองพันหกร้อย รอบต่อนาทีระดับสูง ศูนย์ถึงสามพันสองร้อย รอบต่อนาทีอัตราการกระแทกต่อนาทีรอบต่ำ ศูนย์ถึงหนึ่งพันสองร้อย ครั้งต่อนาทีระดับกลาง ศูนย์ถึงสองพันเจ็ดร้อย ครั้งต่อนาทีระดับสูง ศูนย์ถึงสามพันแปดร้อย ครั้งต่อนาทีสรุปความเร็วรอบสูงสุด สามพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ น้ำหนัก หนึ่งจุดหก กิโลกรัม สำหรับแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตลิเธียมไอออน ห้า แอมป์อาว สิบแปด โวลต์นะครับ เซลล์แบตเตอรี่เป็นของซัมซุงโอ้ สุดยอดมากเลย ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับสำหรับแท่นชาร์จนะครับ ก็จะเป็นรุ่น ซี หนึ่งแปดศูนย์สี่หก นะครับ การชาร์จชาร์จได้ไวมากๆ ในคู่มือระบุไว้เลยนะครับ ห้าสิบ นาทีก็เต็มแล้วนะครับ ถือว่าชาร์จได้ไวมากๆ กระแสการชาร์จ หกจุดห้า แอมป์ ก็ถือว่าให้มาเยอะมากๆเลย จากการที่ผมได้ทดลองก็ไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงจริงๆ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น เดี๋ยวเราไปทดลองใช้กันเลยดีกว่าครับ ครับ เรามาลองใช้กันเลยครับ ดอกไขควงและดอกสว่านที่ใช้นะครับ จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมเอวคอร์ดลักษณะอย่างนี้นะครับ ใช้แบบนี้เท่านั้นนะครับ การใส่นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยง่าย ๆนะครับ ปักนี่ใส่เข้าไปแล้ว เวลาจะเอาออกเราก็ดึงตรงนี้นะครับ ดึงตรงนี้ แล้วก็ถอดออกง่ายๆนะครับ ไม่กี่วินาทีก็เสร็จแล้วครับ ใส่ดอกนะครับ ดอกเจาะ อันนี้เป็นไขควง ก็ลักษณะเดียวกัน เอวคอร์ดนะครับ ทีนี้ตัวเครื่อง ตัวนี้ก็เป็นปุ่มสวิตช์กดนะครับ ตัวนี้ล็อกอยู่ จะต้องเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ตัวนี้นะครับ กดไปทางไหนมันก็จะไปทางนั้นนะครับ อันนี้เรากดมาทางนี้นะครับ แล้วก็จะกดเงี้ย ถ้ากดทางนี้มันก็จะมาทางนี้นะครับ โอเค ข้างล่างก็จะมีอะไร ครับ ข้างล่างก็จะมีอะไร มาดูกันเลยครับ ตัวนี้เป็นโหมด เอ เอส ซี นะครับ ไฟสีแดงนะครับ โหมด เอ เอส ซี ต่อมาก็จะเป็นโหมด พี สอง นะครับ ความเร็วสูง โหมด พี หนึ่ง นะครับ อันนี้ความเร็วปานกลาง อันนี้โหมด D นะครับ อันนี้โหมด D โอเค มี สี่ โหมดนะครับ สำหรับปุ่มนี้มีอะไร เป็นเปิดปิดไฟนะครับ ไฟนำทาง ไฟช่วยนี่ฮะ ยามแสงไม่มี แบตเตอรี่ เวลาจะเอาออกเราก็กดตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ ง่ายๆนะครับ แค่นี้เอง อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวห้อยนะครับ เวลาเราจะเอาห้อยเข็มขัดเราก็ห้อยตรงนี้ได้เลย สแตนเลสอย่างดีแข็ง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแม่เหล็กนะครับ เป็นตัวแม่เหล็ก เอาใช้สำหรับเนี่ยฮะ ติดพวกนี้สกรูบ้างก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นรุ่น บี แอล หนึ่งแปดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ห้า แอมป์อาว นะครับ สิบแปด โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ผมชอบตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยเวลานี้มันมันรู้สึกว่ามันจับดีมากเลย อ่า ข้างล่าง ข้างหลัง เราเช็คสถานะแบตเตอรี่ได้นะครับ นี่เลยครับ มี สาม ขีดแสดงว่าเต็มนะครับ แบตเตอรี่เช็คได้เลยครับสำหรับแท่นชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ซี หนึ่งแปดศูนย์สี่หก นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองชาร์จกันเลยครับ ตัวนี้กระพริบกระพริบนี่นะครับ พร้อมชาร์จนะครับ สีเขียวนะครับ ก็ง่ายๆนะครับเนี่ยซ็อกเก็ตเขาทำมาดีมากเลย ตัวนี้สีแดงนี้กำลังชาร์จนะครับตัวนี้สีแดงนะครับสีแดงกำลังชาร์จถ้าสีเขียวนี่คือแบตเตอรี่เต็มนะครับสีแดงกระพริบแสดงว่าอุณหภูมิสูงนะครับถ้าสีเหลืองกระพริบแสดงว่าแบตไม่ค่อยดีละเดี๋ยวรอให้มันเต็มก็ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับรุ่นนี้ถือว่าไวมากๆใช้กันยาวๆเลยครับสองก้อนนี้นะครับ อ้าวเต็มแล้วครับแบตเตอรี่เต็มแล้วทีนี้เอาออกก็ออกง่ายๆนะครับไม่ยากเลยตัวนี้นะครับตัวนี้จะไม่มีร่วงนะครับตัวนี้จะไม่มีร่วงกดตัวนี้นะครับกดตัวนี้ แล้วก็ดึงออก ง่ายมากนะครับตัวนี้นี่ฮะโอเค อันนี้คือขั้นตอนการชาร์จแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเราก็ไปลองทดลองใช้งานตามโหมดต่างๆกันเลยนะครับ ครับมาทดสอบกันเลยครับโอ้เหมาะมือน่าดูเลยครับผมว่าพรีเมียมน่าดูเลยครับรุ่นนี้ ทีนี้ผมจะทดสอบที่โหมด เอ เอส ซี ก่อนนะครับ ผมจะทดสอบโหมด เอ เอส ซี ก่อนเลยทีนี้ใส่ยังไงอันนี้ผมใช้บล็อกแปดมิลนะครับสำหรับขัน mantel sheet นะครับแต่วันนี้ผมจะมาขันไม้อันนี้เป็นสกรูขันไม้นะครับ ทดสอบดูก่อนนะครับ โอ้ เอ เอส ซี ดูมือผมครับดูมือผมยังกดอยู่เลยนะครับแต่ว่ามันตัดการทำงานแล้วนะครับตอนนี้คือว่ามันแน่นพอละ ออกนะครับเนี่ย อันนี้คือข้อดีของโหมด เอ เอส ซี Auto Stop Control นะครับ ทีนี้ก็มาละ เวลาขันออกเราก็กดฝั่งนี้นะครับ โอ้ง่ายมากเลย โอ้ร้อนแหมไม่บอกโอเคเวลาถอดออกนะครับก็ออกง่ายๆนะครับตัวนี้ดึงดึง ดึงตัวนี้นับเวลาเป็นวินาทีเลยแม่บ้านก็ทำได้เลยงานนี้ไม่ต้องไขทีนี้ผมจะทดสอบตัวนี้นะครับสกรูขันไม้ใส่เข้าไปนะครับ ง่ายๆเลยครับเนี่ย เป็นหัวแม่เหล็กนะครับตัวนี้ อ้าวลืมลืม กดมาทางนี้ก่อน หยุดแล้วครับตัวนี้หยุดละ ถ้าไม่มีระบบนี้หัวขาดแน่นอนตัวนี้นะครับจมเลย แรงมากๆครับมาทดสอบ พี สอง เลยครับทีนี้นี่เลยครับ พี สอง นะครับความเร็วรอบสูงสุดเลยครับ ผมจะใช้สว่านดอก เจ ดี นะครับผมใส่ถุงมือมาแล้วนะครับเมื่อกี้ถึงว่ามันร้อนดอกดอกสกรูร้อนมากเลยครับลืมใส่ถุงมือโทษทีนะครับใส่มาพร้อมแล้ว โอ้สบายมากเลยเจาะได้สบายเลยครับอันนี้ พี สอง นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบ พี หนึ่ง กันเลยอันนี้แล้วแต่หน้างานนะครับความความเร็วรอบนะครับอยู่ที่หน้างานด้วยไปทดสอบ พี หนึ่ง กันต่อ ครับต่อไปผมจะทดสอบ พี หนึ่ง นะครับ พี หนึ่ง นี่นะครับความเร็วรอบปานกลางนะครับต้องการความแม่นยำสักหน่อยหนึ่งอ่าความเร็วรอบปานกลางอันนี้เป็นสกรูเจาะเหล็กนะครับ อันนี้ผมจะเข้าฉากโดยไม่ต้องเชื่อมนะครับอันนี้ผมจะเจาะแนวนอน เป็นการเข้าฉากแบบไม่ต้องเชื่อมนะครับอันนี้เราก็อย่าให้มันชนกันนะครับ โอเค โอ้อยู่แล้วครับตอนนี้ แน่นระดับหนึ่งเลยครับตอนนี้แบบเชื่อมไม่เก่งนะครับก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็น พี หนึ่ง ครับต่อไปก็จะเป็นโหมด D นะครับ โหมด D โหมดช่วยเจาะให้สามารถควบคุมการเจาะได้อย่างแม่นยำนะครับรอบนี้จะต่ำนะครับ โอเค ครับสำหรับโหมด D ก็ผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทดลองตามหน้างานกันเลยนะครับ ครับต่อไปจะเป็นรายการว่าชอบหรืออ่ามาเลยครับอันนี้ก็ผมจะเลื้อยให้ดูนะครับ มอไซค์ออกก็คือออกนะครับไม่ออกก็หน้าแตกนะครับอันนี้ผมขันออกกดด้านนี้นะครับขันออก โอ้ง่ายมากๆเลยครับ สำหรับนี้นะครับอันนี้ผมต้องใส่กลับก่อนนะครับเดี๋ยวมาร์กมันเคลื่อนนะครับไม่ได้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่มีมอไซค์ไปล้อ อ่าเดี๋ยวผมจะขันให้ดูนะครับขันเข้าเราต้องนำนำเกลียวไปก่อนนะครับนี้ผมกดมาด้านนี้นะครับ โอ้แน่แน่นอนกระแทกเข้าไปแล้วครับยังไงก็อยู่ อ่ะทีนี้น็อตโชคใช่ไหมสนิมจับดีนักอันนี้ผมกดมาด้านนี้ก่อนนะครับผมขันออกนะครับ ใช้มือเดียวนะครับ โอ้ง่ายมากๆเลย โอ้โหมันง่ายอะไรขนาดนี้ตัวนี้ใช่ไหมสนิมจับดีนักผมเปลี่ยนเปลี่ยนลูกบล็อกกันนะครับก็เป็นบล็อกหนึ่งทับสองนะครับตัวนี้ลูกบล็อกอันนี้เบอร์สิบชอบหรืออยู่แล้วครับผมใช้แทนบล็อกลม อันนี้เรากดขันออกนะครับ ง่ายเลยครับ นี้สนิมจับเยอะเลยนะครับเนี่ยสบายสบายนะครับหรืออย่างเดียวอ่ะทีนี้มาดูน็อตโชคที่ว่าขันยากๆนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์สิบสองเปลี่ยนบล็อกกันนะครับตัวนี้เลยครับอันนี้ผมใช้โหมด เอ เอส ซี นะครับลืมบอกไป ง่ายเลยครับตัวนี้ ง่ายไหมครับโอ้โหทีนี้รื้อได้ทั้งวันอ่ะเราก็ทดสอบศักยภาพพอสมควรเอานี้ตวงเป็นไรคอตรงนี้ครับตรงนี้เลยที่ว่าขันยากๆใช่ไหม ขันออกนะครับ ง่ายมากๆเลยครับตัวนี้ อ้าวเป็นยังไงช่างรื้อซะอย่างผมก็ เจาะไม่เท่าไหร่ครับแต่รื้อนี่ของถนัดเลยครับสุดยอด อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปอีกทีนะครับ ครับสรุปตามที่ผมได้ทดสอบและทดลองมานะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับมีทั้งระบบ เอ เอส ซี มีแท่นชาร์จที่ชาร์จได้ไวมากนะครับไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็ชาร์จได้แล้วนะครับเซลล์แบตเตอรี่ก็เป็นของ Samsung ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับแล้วก็มี brushless motor นะครับที่มีความทนทานนะครับแรงแล้วก็มีความกระทัดรัดนะครับกระทัดรัดพกพาสะดวกนะครับผมก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับสำหรับของที่เขาให้มานะครับก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับตัวนี้นะครับราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับผมว่าคุ้มนะครับกับการที่ว่าเคยังให้มาท่านใดที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ Official Store นะครับใน Shopee Lazada ร้าน ModernTools Homepro online เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับทางบริษัทศรีนครชัยอินเตอร์เทรดดิ้งจำกัดเปิดโอกาสให้กลุ่มบริษัทหรือช่างมืออาชีพที่สนใจเครื่องมือช่างระดับโปรเฟสชั่นแนลสามารถลงทะเบียนเพื่อขอทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เคยังได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายระยะเวลาสูงสุดถึงหกสิบวันซึ่งมีสินค้ากว่าห้าสิบรุ่นที่รองรับงานช่างทุกประเภทหากสนใจทดลองสามารถกรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณเครื่องมือดีๆจากเคยังนะครับที่ส่งมาให้ผมได้ทดลองใช้งานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับท่านผู้ติดตามอยู่แล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับถ้าชอบนี้คลิปนี้ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมก็ขอขอบพระคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ครับอันนี้ก็ผมก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับอันนี้ผมอยากทดลองให้ดูอันนี้ผมก็ทำขึ้นมาเองนะครับ อยากทดลองให้ดูนะครับ สุดยอดเลยครับมันเป็นไขควงนะครับแต่ผมเอามาเป็นสว่านใช้ได้เฉย <laughs> เยี่ยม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 